น้ำหอมรุ่นใหม่นะครับ เป็นคอลเลกชันใหม่ของบ้าน Guerlain ครับ ไปจัดมา สอง ขวด แต่ถ้าพูดแค่ สอง ขวดมันอาจจะเหงาเกินไป ผมเลยเลือกหยิบ เพื่อนที่เป็นน้ำหอม niche แล้วก็สะอาดสะอ้าน อาจจะ floral นิด ๆ มาเป็นเพื่อนเขา รวมทั้งหมดวันนี้ที่เราจะคุยกัน ห้า ตัว ตัวใหม่ของ Guerlain สอง ตัว และเป็นน้ำหอม niche อีก สาม ตัวนะครับ ที่เป็นประเภทใกล้เคียงกัน มาดูกันครับ ว่ากลิ่นจะเป็นยังไง และมีตัวอะไรบ้าง นี่ก็คือน้ำหอม Guerlain สอง ขวดนะครับ ที่เป็นคอลเลกชันใหม่ เหมือนเป็น premium line แล้วกัน คล้ายๆกับ Dior ก็จะมี Maison Tom Ford ก็จะมี Private Blend Dolce Gabbana ก็จะมี velvetcollection Guerlain เช่นกันนะครับ งั้นผมขอพูดถึงตัวแรกก่อนนะครับ ชื่อว่า Cruel Gardenia Cruel Gardenia เป็นกลิ่นน้ำหอมที่มีมาอยู่แล้วตั้งแต่ดั้งเดิมนานมากแล้ว แล้วออกมาในแพ็กเกจใหม่ ของคอลเลกชันใหม่นี้นะครับ มาดมไปพร้อมๆกัน หัวสเปรย์ดีมากนะครับ feeling ก่อนที่เราจะพูดถึงกลิ่น หัวสเปรย์แบบกระจายตัวแล้วก็ฟุ้งดีมากๆ คล้ายๆกับ Maisondior เลย มันคือสวนดอกไม้จริงๆ แต่มันไม่แหลมฮะ มิติของมันไม่ได้ไม่ได้แหลมกระจายตัวเหมือนกับดอกไม้ทั่วๆไป น่าสนใจนะครับ กลิ่นแบบนี้ไม่ค่อยกระจายตัวเท่าไหร่ มีความหวานและ woody นิดๆ เป็นกลิ่นที่น่าสนใจ หอมเลยครับ Cruel Gardenia เราไม่ต้องพูดถึงขวดเลย ขวดสวยมาก ขวดสวยมากจริงๆนะครับ มาดมตัวที่สองไป Rose Cherry สวยงามนะครับ จะ Rose สมชื่อหรือเปล่า ตัวนี้ floral มากกว่า Rose มากกว่า ชัดเจนมากๆ มากกว่าตัวแรก ผมว่าตัวแรกผมมันน่าจะชอบ แต่คุณผู้หญิง Rose Cherry นี่คือไม่มีไม่ได้ ดมๆไปอาจจะเป็นความหวานจากดอกไม้เพียวๆเลยนะครับ ไม่ได้หวานจ๋าค่อนข้างจะสดชื่น ถ้าคนที่ชอบกุหลาบ Rose Cherry เข้าท่าเลยเข้าท่าถือว่าเป็นกลิ่นที่ดีมากๆ แล้วเท่าที่ดมๆแล้วน่าจะติดทนดีสุดๆเลยครับ Rose Cherry นะครับ จาก Guerlain แล้วก็ตัวแรกที่พูดไปคือ Cruel Gardenia จาก Guerlain เหมือนกัน สองกลิ่นนี้ถือว่าดีมากๆสำหรับเพื่อนๆที่รอคอยการมาของคอลเลกชันใหม่นี้จากบ้าน Guerlain ผมอยากให้ไปดมจริงๆ นอกจากขวดที่มันอลังการมากๆ แล้วค่อนข้างจะถูกจริตกับผมมาก เพราะว่ามินิมอลอ่ะไม่มากเกินไป แต่มันมีความสง่างามในขวดของเขาเอง แปะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับไหนๆจะมาแนะนำน้ำหอมที่เป็น Floral Niche ทั้งที จะมาแค่ สอง ตัวกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ อยากจะมาแนะนำอีก สาม ตัว ในมือผมดังนี้ เริ่มต้นที่ตัวดอกไม้ที่ใกล้เคียงกันก่อนนะครับ คือ Cafe Rose ถ้าเปรียบเทียบกันนะมัน rose เหมือนกันนะตัวนี้ให้ feel ที่ เหมือนหวานฉ่ำกว่าจากบ้าน Tom Ford ครับ Private Blend Cafe Rose อืมหวานฉ่ำกว่า คือถ้าเป็นสีสันนะครับฉูดฉาดกว่า อย่างชัดเจน เข้มข้นกว่า มีความเป็น Tom Ford คือมีความเป็นผู้ใหญ่ที่มากกว่าประมาณนั้นครับ Cafe Rose ถัดมาจากบ้าน Dolce Gabbana นะครับ velvetcollection ตัวนี้อาจจะไม่ได้มีดอกไม้เหมือนกับ สาม ตัวแรกที่พูดไป แต่ผมรู้สึกว่าเป็น niche ในฝั่งย่านของสดชื่น ที่น่าสนใจ แล้วไม่ค่อยมีคนใช้เลยครับ Velvet Mughetto Velvet Mughetto เป็นน้ำหอมที่ดมแล้วให้ความรู้สึกสดชื่นแนวแนวเขียวเขียว citrus ประมาณนั้น เป็นดอกไม้เล็กน้อยไม่เยอะเหมือนกับ สาม ตัวแรก แต่ผมรู้สึกว่ามันยังเป็นกลิ่นอายเดียวกัน แล้วก็ ดี เอ็น เอ เดียวกัน Velvet Mughetto ครับ และตัวสุดท้ายจากบ้าน Dior นะครับ Christian Dior Maison Line ตัวนี้ชอบโดยส่วนตัวนะครับ เรียกได้ว่าดอกไม้เขาอาจจะไม่ได้ โดดเด่นนักเหมือนกับ สี่ ขวดแรกที่เราพูดไป แต่เป็นกลิ่นที่ สะอาดสะอ้าน น้ำแร่สะอาดสะอ้าน สีขาว ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำหอมแนวนี้ Eden Rock เป็นตัวหนึ่งที่ควรจะไปดมนะครับ และแน่นอนฝากไว้ครับ Guerlain เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจทำน้ำหอมมายาวนาน แล้วคอลเลกชันนี้ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เห็นภาพ ad โฆษณาที่เป็น commercial นะ โดนตกตั้งแต่ตอนนั้นแหละ แล้วกลิ่น น่าสนใจมากจริงๆ อยากให้เพื่อนๆลองไปจับขวดจริงดูนะครับ ราคงราคาดีทง detail เดี๋ยวผมแนบไว้ให้ทั้งหมด แล้วใครที่ไปดมแล้วชอบกลิ่นไหน มาแชร์กัน บ๊ายบายครับ แล้วคุยกันในคอมเมนต์